ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตามองอย่างต่อเนื่องกับความสัมพันธ์ของซูเปอร์สตาร์สาวอั้มพัชราภากับไฮโซหนุ่มนินชนิน หลังจากที่ทั้งคู่มีรูปคู่สุดน่ารักออกมา ขณะเดียวกันทางไฮโซนินก็ได้โพสต์ภาพสาวอั้มลงในอินสตาแกรมของตัวเองแบบรัวๆถึง 7 ภาพโดยแต่ละภาพบอกได้เลยว่าหวานสุดๆยิ่งทำให้แฟนๆสงสัยกันไม่หยุดถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่ะล่าสุดสาวอั้มได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อในเรื่องความสัมพันธ์กับไฮโซหนุ่มในหลายๆคำถามว่าที่ฝรั่งเศสไปกับเพื่อนๆทุกคนค่ะอั้มเหนื่อยมากเพราะต้องเดินชมเมืองตลอดเลยอั้มต้องตื่นเช้าผู้หญิงกว่าจะแต่งตัวและออกไปข้างนอกขี่หลังทุกคนนะคะไม่ใช่แค่คนเดียวยกเว้นผู้หญิงไม่ได้ขี่เมื่อถามว่าเป็นทริปคนโสดใช่ไหมอั้มบอกว่าส่วนใหญ่ทุกคนโสดค่ะส่วนอั้มโสดสิคะโสดจริงๆเลยเมื่อถามถึงประเด็นที่คนจับตามองว่าความสัมพันธ์กับไฮโซนินอั้มตอบว่าก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วไม่รู้ทุกคนเคยเห็นหรือเปล่าเคยไปเที่ยวมาลดีฟด้วยกันไปญี่ปุ่นไปเล่นสกีด้วยกัน 8-9 ปีที่แล้วก็ไปกันบ่อยแล้วค่ะแล้วเขาก็รู้จักกับคนที่อั้มคุยเมื่อก่อนหลายๆคนด้วยส่วนที่คนนี้ถูกให้ความสนใจเยอะเพราะอาจจะเป็นเพราะอั้มไม่มีใครด้วยค่ะเมื่อถามอีกว่าเชียร์ขึ้นไหมอั้มบอกว่าไม่ค่ะเป็นเพื่อนกันจริงๆคือตอนนี้ไม่ได้คิดอะไรเลยพออั้มปิดกล้องได้2วันก็ไปเที่ยวเลยคือเวลาที่ผ่านมาได้พักผ่อนจริงๆเต็มที่สักทีหลังจากนี้ค่อยว่ากันแต่ที่ผ่านมาอั้มไม่สบายมาเป็นเดือนแล้วเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้หนักมากเกือบทุกวันค่ะ